ในวันนี้คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาได้เดินทางมาศึกษาดูงานณบริษัทวงษ์พาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสำนักงานใหญ่จังหวัดพิษณุโลกเพื่อศึกษาดูงานเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองและขับเคลื่อนการทำเหมืองแร่ในเมืองดร.สมไทยวงษ์เจริญได้ให้คำอธิบายรูปแบบธุรกิจการทำเหมืองแร่ในเมืองวิธีขุดเหมืองแร่ในเมืองจากกองขยะ
ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านเจนนำชัยศิรินะครับ ท่านหัวหน้าคณะเดินทาง แล้วก็ท่านอดิทัศน์ วศรีนนท์ท่านที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการแล้วก็คณะนะครับ Urban Mining with Recycling ที่วงษ์พาณิชย์ได้ทำก็วิธีขุด วิธีทำวิธีขุดเหมืองแร่ในเมืองเนี่ยมันใช้อะไรขุด ส่วนหนึ่งแน่นอนละการขุดก็ต้องใช้แมคโคร รวมกับสติปัญญาเทคโนโลยีเครื่องจักรทุกตัวที่คนทั้งหลายเข้าใจว่ามันคือขยะ วันนี้ครับคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรม ชื่อคณะนี้ผมชอบมากเลยนะเริ่มต้นด้วยการพาณิชย์ แล้วการอุตสาหกรรมสองตัวเนี้ย โอ้โหที่ถูกใจมากคือนี่คือเศรษฐกิจหมุนเวียน supply chain ที่เกี่ยวข้อง ทั้งคนระดับรากหญ้าไปถึงคนที่โตที่สุดแล้วเคลื่อนไหวไปทั่วโลกเลย สองคำนี้เมื่อรวมกันนี่คือคำที่ผมชอบที่สุด แล้วผมก็หาคำต่อเอ๊ ผมเห็น Urban Mining ผมจะต่อมันด้วยอะไร Urban Mining เฉยๆคงไม่ ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่เติมคำว่า Business with Recycling ก็คือวิธีขุดเหมืองแร่ในเมืองจากขยะเลย ธุรกิจทำเหมืองแร่ในเมือง วัตถุดิบแร่พื้นฐานจากกองขยะ เรามาดูว่า คนเนี่ยเวลามองอย่างเนี้ยมองไปของน่ารังเกียจ น่าสยดสยอง จำนวนมากถามคนแสนคนมีอาจจะมีคนคนหนึ่งคนหรือสองคนตอบว่ามันไม่ใช่ขยะ มันคือเหมืองแร่ในเมือง ผมก็พยายามพูดว่าเหมืองแร่ในเมือง เขาก็หาว่าผมเนี่ยบ้า เวลาเรามีวิชานวัตกรรมขยะวิทยาหรือนวัตกรรมขยะสร้างชาตินะครับ เราจะเห็นเราจะอดตื่นเต้นกับมันเอะอะโวยวายเลยครับ เอะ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 โออ๋อแล้วมันจะวาบเลย มันจะวาบเลยมันจุดประกายความคิดให้เราเนี่ยบ้าคลั่งทันทีเลย การสังเกตต้นทาง ของการเกิดขยะว่ามาจากไหน วัตถุดิบต้นทางที่เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องยาวนาน ท่านดูดิโลหะที่เป็นเหล็ก โลหะที่เป็นแผ่นเหล็กวิลาศเนี่ย เหล็กเคลือบขาวปลอดสนิมนะครับ มันเยอะขนาดไหนแล้วรู้ไหมมีมากเท่าไหร่ก็เช็คเลย วัตถุดิบต้นทางที่โรงงานอุตสาหกรรมทำบรรจุภัณฑ์อย่างเนี้ย มันผลิตออกมาเท่าไหร่ใช้แผ่นเหล็กวิลาศเนี่ยอ่ากี่ตันต่อวันต่อเดือนต่อปีต่อสิบปีต่อร้อยปีอ่ะ มันใช้เท่าไหร่แล้วสุดท้ายมันไปไหนโอ้โห มันยิ่งใหญ่มากนะแต่ก่อนใช้เตาถ่าน เดี๋ยวนี้ใช้เตาแก๊ส ก็เห็นทุกวันครับ มันแปลกไหม เห็นทุกวัน ไม่ใช่แร่ได้ไหมไม่ใช่แร่เหล็กได้ที่ไหนครับไม่ใช่แร่ในเมืองได้ที่ไหนครับ ลองดูสิลองดูลองไปขุดดินมาไปหาแร่มาถลุงแล้วก็จะเป็นอย่างเนี้ยลองดูสิว่าต้องใช้อะไรไปเท่าไหร่ ถูกไหมครับ ผมมีความเชื่อว่า นับวันเนี่ยครับ อำนาจของผู้ซื้อ กำลังเติบโตขึ้น อำนาจของผู้บริโภคสีเขียว ที่เป็นผู้มีความรู้ โลกในยุคปัจจุบันเนี่ยครับผู้บริโภคเป็นผู้ที่มีความรู้และรู้ว่าบริโภคอะไรจะทำร้ายโลกบริโภคอะไรจะช่วยเหลือโลก โอ้โหลัทธินี้เริ่มมารุนแรงเลยที่จับทางได้เพราะฉะนั้น เงินอยู่ในกระเป๋าของผู้ซื้อครับเขาจึงมีอำนาจเขาจะจ่ายให้ใครก็ได้ เราก็รู้อยู่แล้วว่าทรัพยากร ใต้เปลือกโลกเนี่ยนะครับนะครับทรัพยากรเนี่ยมีจำกัดแต่ทรัพยากรรีไซเคิลไม่จำกัดทุกวันนี้เราก้าวร้าวทำร้ายทรัพยากรใต้เปลือกโลกครับทุกอย่างกำลังไปนรกอเวจีอย่างแน่นอนเลยปัญหาทุกด้านนั่นก็คือเริ่มต้นตั้งแต่การคิดที่หยุดการทำร้ายทรัพยากรใต้เปลือกโลกใช้ทรัพยากรรีไซเคิลสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับโลก มันจะเกิดพายุอุทกภัยทางการเงินที่หมุนเวียนสั่นสะเทือนไปทั้งโลกสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเลยทีเดียว ถ้าเราคิดทำร้ายขยะขยะก็ทำร้ายเรา ถ้าเราทำลายขยะขยะก็จะทำลายเรา ถ้าเราช่วยไม่ให้เขาเป็นขยะ เขาก็จะมาช่วยเราสร้างอาชีพสร้างสิ่งแวดล้อมที่สวยสดงดงามให้กับเมืองของเรา
คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาได้เห็นภาพรวมของบริษัทวงษ์พาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดซึ่งเป็นผู้ประกอบการธุรกิจรีไซเคิลในประเทศไทยมีประสบการณ์อันยาวนานให้บริการรับซื้อขยะรีไซเคิลทุกชนิดในราคามาตรฐานให้บริการกำจัดของเสียทั้งที่เป็นอันตรายและไม่เป็นอันตรายมีการอบรมให้ความรู้หลักสูตรระยะสั้นหลักสูตรสำหรับคนไทยและหลักสูตรนานาชาติใช้เวลาอบรมผ่านไปแล้ว ยี่สิบสอง ปี มีผู้สำเร็จการอบรมไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน คน หลักสูตรนวัตกรรมขยะวิทยาดังกล่าว สอนโดยนักประสบการณ์ ผู้เชี่ยวชาญ มุ่งเน้นสอนให้คนสามารถเป็นนักบริหารที่มีจิตวิญญาณ เป็นผู้ประกอบการขุดเหมืองแร่ในเมืองจากกองขยะได้สำเร็จ และได้เห็นความสามารถในการเก็บรวบรวมทรัพยากรหมุนเวียนพื้นฐานจากการคัดแยกขยะ วัสดุเหลือใช้ รวมถึงได้รับทราบปัญหาอุปสรรค ข้อขัดข้อง ทั้งด้านสังคมและด้านกฎระเบียบของภาครัฐ ดร.สมไทยได้ให้ข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไข ซึ่งถ้าได้รับการแก้ไข ประเทศชาติจะได้ประโยชน์นานาประการเป็นอย่างมาก ทั้งหมด ห้า ด้านด้วยกัน อันได้แก่ หนึ่ง ปัญหาผลกระทบจากขยะ มลพิษ ไฟไหม้บ่อขยะ น้ำเสีย และการต่อต้านเรียกร้องจะหมดไป สอง จะเกิดภาคธุรกิจให้ความสนใจเข้ามาลงทุนบริหารจัดการที่มากขึ้น สาม จะเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สร้างงานให้กับคนจนจำนวนมาก สร้างการเติบโตให้กับอุตสาหกรรม เก็บกู้กลับคืนทรัพยากรหมุนเวียนจากบ่อขยะขึ้นมาใช้ประโยชน์ตามความต้องการของตลาดโลก สี่ ธุรกิจทำเหมืองแร่ในเมือง Urban Mining Business with Recycling เป็นนวัตกรรมธุรกิจใหม่ที่จะมาช่วยสร้างชาติในด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม คืนแผ่นดินที่สะอาดปราศจากมลพิษ ไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน สร้างเศรษฐกิจที่สำคัญของการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมสืบไป